ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าเนาะ มาดูไม้พื้นสักทองนะคะ ไม้พื้นเก่าหน้า สิบสี่นะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ ความหนาก็อยู่ที่สามเซนนะคะ นะคะสี่เซนก็มีนะคะ ลูกค้า อ่ะ นะคะ ส่วนมากจะอยู่ที่สามเซนนะคะ อ่ะเกือบเกือบสามเซนนะคะนิ้วกว่าๆก็มีเนาะ นี่นะคะสามเซนส่วนมากจะเป็นสามเซนนะคะ มีหน้าสิบเอ็ดนะคะ หน้าสิบนะคะ หน้าสิบเอ็ดหน้าสิบ นะคะ แล้วก็จะมาเป็นหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราเลยคือหน้าสิบสี่นะคะ ลูกค้าเนาะหน้าสิบสี่ยาวห้าเมตรกันเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ สวยๆเลยนะคะ ความหนา หนาสามเซนกันเลยนะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะคะ เห็นไหมคะ ความสวยข้างๆมาดูกันเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ชุดนี้จัดว่าหนานะคะ หน้าสิบของเราเนี่ยส่วนมากก็จะหนาอย่างเงี้ยนะคะนะ นะคะ เรามาดูช่วงข้างๆกันนะคะ นะคะ นะคะโอ้โหยาวสวยๆไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยไปถึงโน่นเลยนะคะ ความยาวเนาะ สวยงามนะคะ ยาวสิบสามศอกเลยนะคะ สูงสุดคือสิบสามศอกนะคะลูกค้า สองตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดยกนะคะแปดยกกว่าๆ เดี๋ยวนิชาเช็คให้นะคะว่า มีประมาณกี่ยกเนาะ แล้วก็ เช็ครายรายละเอียดความยาวเนาะ มีกี่ยกมีกี่ศอกนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ